สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการทำนายคลิปพิเศษดาวพุธมีการย้ายนะคะ ไปสู่ราศีพิจิกส่งผลอย่างไรกับชาวกันย์บ้างนะคะ คลิปนี้อธิบายนะคะทำนายด้วยหลักโหราศาสตร์ไทย มีไพ่ยิปซีด้วยแล้วมีแหล่งพลังงานโชคลาภให้เหมือนเดิมนะคะ การทำนายครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำนายรวมเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยค่ะไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องของธุรกิจงานเงินจำนวนมากเด็ดขาดนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ และฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยเพราะว่าจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ ชาวกันย์นะคะในช่วงวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาเกือบเกือบหนึ่งเดือนด้วยกันเนี่ยนะคะที่ดาวพุธเขาจะมาอยู่ในราศีพิจิก อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสหัชชะของชาวกันย์ เรือนสหัชชะเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องนะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องการเดินทางนะคะประกอบกับว่า ดาวพุธเนี่ยนะคะเขามาจากเรือนการงานของคุณ แล้วมาจากเรือนตัวคุณเองด้วยนะคะแล้วมาอยู่ในเรือนสหัชชะตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นคืออะไรบ้าง มีในเรื่องของการเดินทางในระยะสั้นๆ เพื่อไปทำงานค่ะนะคะเพื่อไปทำงานซึ่งงานเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่งานปกติ ในบางคนบอกก็เดินทางไปทำงานทุกวันอยู่แล้ว มันจะไม่ใช่เป็นการเดินทางปกติ มันอาจจะเป็นระยะทางที่ยาวกว่า แต่ไม่ได้ถึงกับยาวมาก คือยาวกว่าการเดินทางไปทำงานปกติอะแต่ว่ามันจะเป็นการรับเงินเหมือนงานพิเศษอย่างเงี้ย เออ แล้วก็รับเงินมากกว่าเดิม หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพิ่มสูงขึ้น จากเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจาการเขียน งานที่เกี่ยวกับการพิมพ์ประมาณนี้ งานที่มีการเดินทางก็ยิ่งจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น นะคะ ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างการสื่อสารการประสานงาน แล้วก็การเดินทางเนี่ยมันส่งผลดีนะคะ กับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเลย ส่งผลดีมากๆกับตำแหน่งหน้าที่การงานเพราะดาวพุธมาจากเรือนการงานของคุณนะคะ มาดูไพ่กันบ้างนะคะ Queen of Cups มันน่าจะเป็นอะไรที่รวดเร็วล่ะ ส้มมองนะคะ ว่ามันเหมือนกับคุณต้องการให้งานมันประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว หรือมันมีเรื่องของการที่มันมีงานเข้ามาเราต้องทำอย่างรวดเร็วอะค่ะ ประมาณนี้เลยนะ มันมันมีความรวดเร็วอยู่ในนั้น The Magician นะคะ เป็นสิ่งที่คุณคาดการเอาไว้แล้วด้วย ว่าคุณจะต้องได้รับ ความโชคดีตรงนี้ เป็นสิ่งที่คุณคาดการเอาไว้แล้วว่าเนี่ยปกติช่วงนี้มันจะมีงานนู้นนั่นนี่ประมาณนี้เข้ามา ซึ่งส่งผลดีต่อตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ ในบางคนนะคะ บางคนคาดหวังเอาไว้เรื่องของการ เปลี่ยนแปลง Justice หัวกลับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางคนคาดคาดหวังคาดหมายไว้แล้ว การเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานหรือโยกย้ายสถานที่ทำงานเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งคุณเตรียมตัวไว้แล้วค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่คุณไม่ได้คิดไว้ก่อน คุณคิดไว้ก่อนแล้ว อืมนะคะ แล้วก็ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับดาวพุธโดยตรงเลย ชาวกันย์โดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดีมากๆในเรื่องของการพูดการเจรจานะคะ แล้วก็มันสมองอะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้อะดีมากนะคะ Nine of Pentacles นะคะ อันนี้คู่กันนะ Nine of Pentacles แล้วก็ Six of Pentacles นะคะอ่ะเป็นไพ่เหรียญหัวกลับทั้งคู่นะคะ ถ้ามองในเรื่องของเงินทองก็อาจจะมีการเสียเงินเสียทองบ้างเพื่อไปรับเงินทองที่มากกว่าเดิม หรือตำแหน่งหน้าที่การงานหรือพูดง่ายๆว่าได้หน้า เสียเงินแต่ว่าได้หน้ามีชื่อเสียงนะคะ The Chariot เห็นไหมคะ รถบ้านตำแหน่งหน้าที่การงาน ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ใบใหญ่นะคะ เป็นไพ่หลักแล้วดีมากนะคะ The Chariot เนี่ยหมายถึงรถบ้านตำแหน่งหน้าที่การงานแบบมันมันดีอะมันเป็นพลังงานสดใส มันเป็นพลังงานแบบชัยชนะ เออ บางทีเนี่ย ชาวกันอาจจะรู้สึกว่า อืม เราไม่มั่นใจหรอก แต่ว่าเราทำตั้งแต่ตอนนี้เลย เราทำไปเรื่อยๆ ผลสุดท้ายอะ สิ่งที่คุณอะอาจจะไม่ได้คิดเลยนะคะว่าคุณอาจจะได้รับชัยชนะ แต่คุณได้รับนะคะ เป็น เป็นชัยชนะในเรื่องของการไปรับงานไปทำงานแล้วรู้สึกว่ามันเต็มมันฟูนะคะ แล้วทำให้แบบเหมือนคุณมี skill เพิ่มมากขึ้น ทักษะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ อืม แต่ถ้ามองในเรื่องของอีกในแง่มุมหนึ่งคืออาจจะมีคนมอบงานให้คุณ แต่เขาจำเป็นต้องมอบงานให้คุณ เพราะว่าคนอื่นทำไม่ได้ เขาไม่ได้เอ็นดูคุณสักเท่าไหร่ อ่า นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้เอ็นดูคุณสักเท่าไหร่ แต่เขาจำเป็นต้องให้ตำแหน่ง ให้หน้าที่การงานกับคุณ เพราะคนอื่นทำไม่ได้ดีเท่าคุณ คนอื่นทำไม่ได้ดีเท่าคุณค่ะ นี่คือมันเป็นศักยภาพของคุณที่สามารถก้าวพ้นความรู้สึกที่เขาไม่ชอบ และเขาจำเป็นที่จะต้องแบบให้ตำแหน่งหรือจ้างงานคุณนะนะคะ ซึ่งสุดท้ายส่งผลดีทั้งหมดเลยค่ะ มีการเดินทางจริงๆนะเนี่ย The Chariot คือการเดินทางเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือการเดินทางในระยะสั้นๆก็ได้ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ โดดเด่นมากนะคะ อาดูกันถึงเรื่องของพลังงานโชคลาภนะคะ ที่ดาวพุธส่งผลให้กับชาวกันนะ มาจาก Five of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นผู้หญิงที่อาจจะไม่ค่อยชอบคุณสักเท่าไหร่ แต่จะต้องเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเขานะนะคะ ที่จะทำให้คุณมีโชคลาภ The Devil ชาวมังกรนะคะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อนมากๆเลย ที่อยู่ใกล้ชิดคุณหรืออย่างที่บอกอ่ะ เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบคุณอะนะคะ แต่ว่าเลขที่เกี่ยวกับเขาอะค่ะ ถ้าคุณก้าวผ่านตรงนี้ได้ ก้าวผ่านความรู้สึกที่ว่าเขาไม่ชอบเรา แล้วดึงเลขที่เกี่ยวกับเขาอะมาในการเสี่ยงโชคอะจะดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกัน ขอให้ชาวกันทุกคนนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ